สวัสดีครับ พี่หนึ่ง First One จากช่อง First One Channel นะครับ วันนี้พี่จะมาสอนวิธีการใช้ไอ้เจ้าตัวไฟล์ สำหรับขายสินค้าในร้านสะดวกซื้อนะครับ เพื่ออำนวยความสะดวกในการขายสินค้านะครับ ด้วยการใช้ระบบการสแกนบาร์โค้ดนะครับ คือตัวสินค้าเนี่ยเวลาเราซื้อมาจากแมคโครโลตัสนะครับ ปกติเขาจะมีบาร์โค้ดมาให้แบบนี้นะครับ สิ่งที่เราจะต้องทำนะครับ ก็แค่ เอาเครื่องสแกนบาร์โค้ดนะครับ ก็คือไปซื้อไอ้ปืนอย่างเงี้ยครับมาสักปืนหนึ่งนะครับ ก็ราคามีตั้งแต่หลักร้อยจนถึงพันกว่าบาทนะครับ ก็ดูตาม Lazada Shopee นะครับ มีขายทั่วๆไปนะครับ หรือถ้าสนใจลองไปดูที่ลิงก์ใต้คลิปนะครับ ในลิงก์นี้ก็มีขายเหมือนกันเนาะสำหรับวันนี้นะครับ วิธีการใช้งานไอ้เจ้าตัวไฟล์นี้นะครับ ก่อนอื่นเลยพี่บอกอย่างนี้ว่าไฟล์นี้นะครับ ถ้าหากต้องการจะซื้อนะครับ ติดต่อได้ที่ ไลน์ พี่หนึ่ง First One นะครับ ไลน์ หนึ่ง First One พี่ขึ้นไว้ให้ด้านล่างตรงนี้นะครับ สามารถแอดเข้าไปแล้วก็คุยกันได้นะครับ ไฟล์นี้พี่ขายแค่ราคาแค่หลักร้อยนะครับ หลักร้อยเองนะครับ แต่หากต้องการที่จะทำเองนะครับ ก็เดี๋ยวท้ายคลิปนะครับ พี่จะมี คลิปสำหรับการสอนการทำไฟล์นี้ไว้ให้ด้วยนะครับ แต่สำหรับคลิปนี้จะเป็นการสอนการใช้งานนะครับ ก็เริ่มจากหน้าแรกนะครับ หน้านี้จะเป็นหน้าของรายละเอียดสินค้านะครับ ว่า ร้านค้าของเราเนี่ยมันชื่อร้านอะไรนะครับ แล้วก็ใส่ที่อยู่ของร้านค้าเข้าไปเบอร์โทรศัพท์นะครับสามอย่างนี้นะครับใส่เข้าไปเนื่องจากเป็นข้อมูลพื้นฐานที่จำเป็นจะต้องมีเนาะแล้วก็ในส่วนของเลขประจำตัวผู้เสียภาษีนะครับ หากเราต้องการที่จะเข้าระบบภาษีด้วยนะครับ แล้วก็ใส่เลขที่ประจำตัวผู้เสียภาษีเข้าไปนะครับ มันจะไปโชว์อยู่ในหน้า billing นะครับ ต่อมาก็คือในส่วนของคำโปรยตรงนี้นะครับ เราสามารถใส่เป็น free text อะไรเข้าไปก็ได้นะครับ อาจจะเป็นคำสำหรับโฆษณาร้านค้านะครับ ร้านนี้ขายสากกระเบือยันเรือรบอะไรอย่างเงี้ยได้นะครับ หรือว่าใส่ในเงื่อนไขการรับประกันสินค้าอย่างของพี่เงี้ย สามารถคืนสินค้าได้ภายใน สาม วันนะครับ นับจากวันที่ซื้อ นะครับ หรือใส่บริการหลังการขาย หรือใส่กรณี บริการต่างๆ อย่างเช่น บริการส่งถึงที่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปได้ครับ เป็นคำโปรยทั่วๆไปนะครับ ต่อมานะครับก็คือในส่วนของไอตัวโลโก้ตรงนี้นะครับ เราสามารถที่จะใส่โลโก้เข้าไปได้ด้วยนะครับ ซึ่งไอโลโก้ตัวเนี้ยเราจะวาดนะครับเป็นโลโก้ของเราของร้านค้าขึ้นมาเอง หรือไปถ่ายรูปหน้าร้านก็ได้นะครับ แล้วก็เอามาใส่ในนี้นะครับ มันเป็นไฟล์รูปภาพธรรมดาครับ เอามาติดแปะไว้เฉยๆนะครับ ซึ่งไฟล์นี้จะต้องอยู่ภายในกรอบนี้นะครับ อยู่ในภายในกรอบสีขาวๆนี้ แล้วก็พยายามเยื้องให้อยู่ทางด้านบนนะครับ เวลามันโชว์อยู่ในหน้า billing นะครับ หน้านี้นะครับ เดี๋ยวพี่ให้ดูแล้วกันเนาะ พอเราสั่งปริ้นสมมุติเรามีการสั่งปริ้น นะครับ มันจะมาโชว์อยู่ตรงนี้รูปภาพนะครับ ถ้าอยู่ด้านบนและอยู่ตรงกลางมันจะสวยนะครับ จะอยู่พอดี ค่อนข้างจะพอดีกับ format ของตัวที่พี่สร้างไว้เนาะ แล้วก็ชื่อร้านค้านะครับ ที่อยู่เบอร์โทรก็จะโชว์อยู่ตรงนี้เนาะ แล้วก็คำโปรยนะครับคำโปรยอยู่ตรงนี้ ในกรณีที่ลูกค้าเขาซื้อสินค้าไปแล้วต้องการบิลเงินสดนะครับ เราก็สามารถปริ้นหน้านี้ครับไปให้กับลูกค้าได้เลยนะครับอ่ะ ทีนี้ในส่วนของหน้า Store Info ก็จะมีแค่นี้ครับประมาณนี้เนาะ ต่อมานะครับก็คือหน้าของเมนู นะครับ หน้าเมนูเนี่ยถ้าจะให้พี่เปรียบนะครับ ก็เปรียบเสมือนกับอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะครับ คือเราอยู่ในกรุงเทพแล้วเราไปไหนไม่ถูกนะครับ เราก็ข้างนั่งรถเมล์มาที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะครับ แล้วก็ที่เนี่ยมันจะมีบอกทั้งหมดนะครับ ว่าฟังก์ชันต่างๆ ที่มีอยู่ในไฟล์นี้มีอะไรอยู่บ้างนะครับ หลักๆก็จะมีอยู่เก้า เก้าไอคอนนะครับที่พี่ใส่ไว้เนาะก็จะประกอบไปด้วยหน้าขายนะครับ หน้าขายก็คือเวลาเราจะขายสินค้าแล้วก็มาคลิกที่ตรงนี้นะครับ มันจะวิ่งมาที่หน้าขายสินค้าตรงนี้นี่เองนะครับ หรือหน้าซื้อนะครับ หน้าซื้อ เวลาเรามีการซื้อสินค้ามาใหม่นะครับเราก็คลิกหน้าซื้อนะครับ มันก็จะวิ่งมาที่หน้านี้นะครับ แล้วเราก็ใส่ข้อมูลสิ่งที่เราซื้อเข้าไปนะครับ แล้วก็ต่อมาก็คือหน้าสินค้าขาดแคลนนะครับ คือกรณีที่สินค้าสต็อกบางตัวมันต่ำนะครับ มันก็มาโชว์อยู่หน้านี้ว่ามีสต็อกอะไรบ้างที่สต็อกต่ำอยู่นะครับ แล้วก็ปัจจุบันเหลืออยู่เท่าไหร่เนาะ แล้วก็ปริ้นหน้านี้ถือไปที่แมคโครนะครับ ไปซื้อสินค้าได้เลยนะครับ ต่อมาก็คือหน้า Stock Info นะครับ ก็คือหน้าเมื่อสักครู่นี้นั่นเองนะครับ แล้วก็หน้า Inventory Control ตัวนี้จะเป็นหน้าหลักนะครับ หน้าหลักในการบริหารสต็อกสินค้านะครับ มันจะเป็นทั้ง Database ด้วยนะครับ แล้วก็เป็นหน้า Report ด้วยในตัวเดียวกันนะ ซึ่งในเนี้ยมันจะมีรายละเอียดต่างๆนะครับ โชว์อยู่ในนี้นะครับ ต่อมานะครับก็คือในส่วนของหน้า Summary Buy Summary Sale นะครับ อันนี้จะเป็นหน้าสรุปการซื้อสรุปการขายในแต่ละวันนะครับ มันก็จะเป็นลักษณะของการ accumulate นะครับ ก็คือสะสมมาเรื่อยๆ ลงมาเรื่อยๆ เราขายปุ๊บ มันก็จะเอายอดขายล่าสุดเนี่ยไปต่อท้าย ยอดขายล่าสุดไปต่อท้าย ต่อท้าย ต่อท้ายไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าเราจะมากดตัวนี้นะครับ ล้างประวัติ ถ้าเรากดล้างประวัติปุ๊บ ไอ้ยอดพวกนี้ครับจะหายหมดเลยเป็นศูนย์นะครับ ล้างประวัติเพื่ออะไร คือไฟล์เนี้ยพี่ตั้งใจจะให้ใช้แค่เดือนต่อเดือนนะครับ นั่นหมายความว่าพอเราทำไฟล์เนี้ยนะครับ ขายสินค้าไปจนถึงวันที่อย่างเดือนนี้เดือนสิงหาคมใช่ไหมครับ ขายจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมแล้วนะครับ แล้วเราต้องการจะปิดวัน เราต้องการจะปิดยอดเดือนนะครับ เราก็มาคลิกนะครับ ล้างประวัติตรงนี้นะครับ ไฟล์เนี้ยนะครับก็จะถูกล้างประวัติการขายทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็มาตั้งต้นนับวันที่หนึ่งเดือนกันยาใหม่นะครับ ประมาณอย่างนั้นเนาะ อ่ะก็หน้า Sales Statistic นะครับ Sales Statistic ก็คือเป็นการ accumulate นะครับ accumulate ทั้งทั้งเดือนอย่างอย่างที่บอกเมื่อกี้ Sales Summary คือการสะสมเป็นรายละเอียดมาว่าในแต่ละวันเราขายอะไรบ้างนะครับ แล้วก็เป็นรายละเอียดเลยว่ารายการที่ขายมีกี่รายการ อย่างเช่นรายการเดียวกันเนี่ยมีคนมาซื้อ สิบ คนมันจะขึ้นมา สิบ บรรทัดเนาะแต่ Sales Statistic มันจะเป็นสองการสรุปเลย วันนี้ทั้งวันหนึ่งคอลัมน์นี้คือวันที่สมมุติวันนี้วันที่ ยี่สิบสอง เดือนแปดนะครับ ทั้งวันนี้ขายอะไรไปบ้างจำนวนเท่าไหร่นะครับ โดยไม่สนใจรายละเอียด นะครับ ซึ่งมันจะมีข้อดีอย่างหนึ่งคือมันจะช่วยในเราในการบริหารว่าในแต่ละเดือนอะไรขายดีอะไรขายไม่ดีนะครับเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกัน เดี๋ยวพี่จะเริ่มจาก หน้าซื้อก่อนแล้วกันนะครับ เวลาเราไปแมคโครไปโลตัสเนี่ยเราไปซื้อสินค้ามาอย่างเช่นตัวอย่างนะครับ สมมุติพี่ไปซื้อ Fisherman Friend มาอย่างเงี้ยนะครับจำนวน ห้าแพ็คนะครับห้าแพ็คแพ็คหนึ่งมันมีทั้งหมดสิบสองห่อนะครับเรียกเป็นกล่องแล้วกันเนาะห้ากล่องนะครับซื้อมาเพื่อทำการขายนะในหนึ่งกล่องจะมีอยู่สิบสองห่อแล้วพี่ซื้อมาทั้งหมดห้ากล่องนั่นหมายความว่าสินค้าไอ้เจ้าตัวเนี้ยมันจะมีอยู่ทั้งหมดสิบสองคูณกับห้าเท่ากับหกสิบ อ่าหกสิบอะไรนะหกสิบซองนะครับที่พี่ซื้อดังนั้นหน่วยขายพี่จะขายเป็นซองนะครับถ้าหน่วยขายขายเป็นซองปุ๊บเวลาเรายิงเนี่ยไอ้เจ้าตัวนี้มันจะมีบาร์กล่องอยู่เห็นไหมครับ บาร์กล่องนี้นะครับถ้าเรายิงเข้าไปปุ๊บมันจะหมายถึงสินค้าทั้งสิบสองแพ็คเลยนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเรายิงบาร์นี้นะครับเป็นบาร์ซองอย่างนี้อันนี้จะหมายถึงแค่ซองเดียวนะครับดังนั้นพี่ต้องการจะขายเป็นซองพี่ซื้อมาทั้งหมดห้าแพ็คก็จริงนะครับแต่พี่จะขายเป็นซองดังนั้นพี่จะแกะออกมาจากกล่องเนี่ยครับแกะออกมาหนึ่งซองเสร็จแล้วพี่ก็สแกนเข้าไปครับ อ้าวพี่ลืมเสียบขอโทษที ต้องเสียบสายก่อนนะครับ อ่ะ เสียบเข้าไปแล้วนะครับแล้วก็สแกนครับ พอสแกนเข้าไปแล้วปุ๊บมันจะขึ้นมาว่าสินค้าที่เราสแกนไปก็คือ Fisherman Friend นะครับหน่วยขายเห็นไหมครับหน่วยขายจะขายเป็นซองดังนั้นเราซื้อมาทั้งหมดห้าแพ็คนะครับห้าแพ็คแพ็คละสิบสองซองรวมเป็นทั้งหมดหกสิบซองนั่นเองนะครับแล้วก็ใส่มูลค่าซื้อมูลค่าซื้อเนี่ยมันจะอยู่ที่ท้ายบิลนะครับท้ายบิลของแมคโครโลตัสอะไรก็แต่เวลาเราซื้อเนาะมันจะมีว่าไอ้ Fisherman Friend เนี่ยเราซื้อมาเป็นมูลค่าทั้งหมดเท่าไหร่นะครับอ่ะพี่สมมุติแล้วกันนะครับพี่สมมุติซื้อไอ้เจ้านี่มา หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ทั้งหกสิบอ่าทั้งห้าแพ็คนะรวมเป็นเงินเท่าไหร่นะครับใส่ราคารวมไปเลยนะครับแค่นี้ครับแล้วเราก็กดตัดสต็อก ปึ๊บ เนี่ยครับพอกดตัดสต็อกเสร็จแล้วนะครับยอดที่เราซื้อเนี่ยมันจะวิ่งมาที่นี่นะครับ เนี่ยเห็นไหมครับซื้อมาหกสิบซองนะครับซื้อมาหกสิบซอง ซึ่งตอนนี้เรา control ยอดขั้นต่ำนะครับอยู่ที่สิบสองซองนะครับดังนั้นสต็อกถ้าต่ำกว่าสิบสองซองเมื่อไหร่มันจะขึ้นอย่างเงี้ยครับขึ้นว่าต่ำนะครับต่ำแล้วมันก็จะมาโชว์ที่นี่ด้วยนะครับว่ามีรายการสต็อกสินค้าเนี่ยต่ำอยู่กี่รายการเนาะอ่ะสมมุติแล้วกันนะครับสมมุติไอ้เจ้าตัวเนี้ย Fisherman Friend นะเอ่อเดี๋ยวหน้าซื้อเดี๋ยวพี่ขออีกหน่อยนึงแล้วกันสมมุติเรามีการซื้อสินค้ามาโดยปกติเวลาเราไปโลตัสแมคโครเนี่ยเราไม่ได้ซื้อมาอันเดียวเนาะเราซื้อมาเยอะมากๆนะครับแล้วก็สิ่งที่พี่อยากจะแนะนำนะครับให้สแกนบาร์เข้าไปก่อนเลยสแกนที่บาร์ขายนะครับอย่างโอวัลตินไวท์มอลต์เนี่ยพี่จะขายเป็นแพ็คพี่ก็สแกนที่บาร์แพ็คนะครับ นะครับพี่ก็สแกนที่บาร์แพ็คทิ้งไว้อ่าสแกนไว้ก่อนนะครับถ้าน้ำอย่างนี้นะครับน้ำแบบนี้พี่หน่วยขายพี่จะเป็นขวดนะครับดังนั้นพี่จะสแกนที่บาร์ขวด อย่างนี้นะครับไม่ต้องสแกนที่บาร์แพ็คนะขายเป็นขวดสแกนที่ขวดนะครับถ้าขายเป็นแพ็คสแกนที่แพ็ค ถ้าอย่างเป็นเอ่อโกโก้ไอ้เจ้าตัวนี้นะครับพี่จะขายเป็นแพ็คนะครับพี่จะไม่พี่จะไม่แบ่งขายเป็นซองๆแบบนี้นะ ถ้าพี่ไม่แบ่งขายเป็นซองปุ๊บแสดงว่าพี่จะขายเป็นแพ็คดังนั้นเวลาเราสแกนสแกนที่บาร์แพ็คได้เลยนะครับ สแกนที่บาร์ตรงนี้นะครับอ่าตัวนี้ในกรณีอย่างนี้นะครับ คือเราซื้อมาแสดงแล้วมันโชว์เราสแกนเข้าไปเนี่ยแล้วมันโชว์ว่ายังไม่มีในหน้าหลักแสดงว่าสินค้าตัวนี้เรายังไม่เคยซื้อนะครับ เรายังไม่เคยซื้อเข้ามาในร้านนะครับ สิ่งที่เราจะต้องทำนะครับ มาที่หน้า inventory นะครับ มาที่หน้า inventory ก่อนนะครับ แล้วก็มาสแกนตรงนี้ครับ เราต้องการจะขายเป็นแพ็คใช่ไหมครับ สแกนที่บาร์แพ็คเข้าไป นะครับ เสร็จแล้วเราก็ใส่ชื่อมันเข้าไปครับโกโก้ อ่าโกโก้ ขนาด กี่ซองเนี่ย เดี๋ยวพี่ขอดูก่อนนะ กี่ซองเนาะสิบซองนะครับอ่าสิบซอง นะครับ แล้วก็พิมพ์เข้าไปเขียนเข้าไปอย่างเงี้ยครับ เสร็จแล้วเราก็ใส่ตรงนี้หน่วยขายว่าเราขายเป็นกล่องนะครับ เราขายเป็นกล่อง กล่องหนึ่งนะครับ ต้นทุนที่เราซื้อมาอันเนี้ยพี่ซื้อมา อ่าสมมุติแล้วกันนะครับสองร้อยห้าสิบบาทนะครับ แล้วพี่ตั้งใจจะขายแพงไปเนาะสองร้อยห้าสิบเอาเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบบาทแล้วกันนะครับ แล้วพี่ตั้งใจจะขายสองร้อยยี่สิบบาทต่อกล่องนะครับ ต่อกล่องเนี้ยคือสองร้อยยี่สิบบาทนะครับ มันเป็นโกโก้ที่ช่วยในการขับถ่ายเนาะ แล้วก็ช่วยดีท็อกซ์ลำไส้ด้วยนะครับ เสร็จแล้วพอเราใส่ตรงนี้เสร็จนะครับ เราต้องการจะ control minimum stock ไหมสมมุติถ้าเราไม่ต้องการ control นะครับ เราใส่ศูนย์แค่นี้ครับ มันก็จะไม่ control minimum stock นั่นหมายความว่ามันยอมให้สินค้านั้นหมดไปจากร้านเนาะ แต่ว่าสมมุติถ้าเราอยากจะ control แล้วก็คำนวณดูว่าไอ้ตัวนี้ปกติเราขายดีไหมนะครับ หรือเราแค่ซื้อมาลองขายนะ ถ้าซื้อมาลองขายแล้วก็ใส่สต็อกขั้นต่ำไว้ที่ศูนย์ได้นะ แต่ถ้าเราขายเป็นประจำอยู่แล้วนะครับ แนะนำว่าให้ใส่สต็อกขั้นต่ำไว้ สมมติที่ใส่ไว้ที่ ให้มีอย่างน้อยห้า ห้ากล่องนะครับห้ากล่องเป็นสต็อกขั้นต่ำซึ่งตรงนี้พอเราใส่ห้าปุ๊บยอดยกมาเรายังไม่ต้องใส่นะครับ ยังไม่ต้องใส่ เราวิ่งมาที่หน้าซื้ออ่าตรงนี้เห็นไหมครับ ที่มัน alert เมื่อกี้มันหายไปแล้ว มันจะขึ้นมาเป็นรายละเอียดตามที่เราพิมพ์เมื่อสักครู่เลยนะครับ แล้วเราก็ใส่จำนวนที่เราซื้อเข้าไปเท่านั้นเองเนาะ อ่ะสมมุติเราซื้อมาแค่นี้แล้วกันนะครับไอ้เจ้าตัวนี้พี่ซื้อมาทั้งหมดสิบกล่อง พี่ก็ใส่ไปสิบกล่องนะครับ แล้วก็มูลค่าที่ซื้ออันนี้ไปดูที่ท้ายใบเสร็จอย่างที่บอกนะครับ ก็คือเป็น สองพันห้าร้อย บาท นะครับ ประมาณนั้นเนาะ อันอื่นก็เหมือนกันครับโอวัลตินไวท์มอลต์พี่ซื้อมาทั้งหมดสิบแพ็คนะครับโอวัลตินไทยเดนมาร์กหน่วยขายเป็นแพ็คใช่ไหมครับ พี่ซื้อมาทั้งหมดยี่สิบแพ็คนะครับดัชมิลนะครับดัชมิลพี่ซื้อมาสิบแพ็ค นะครับ แล้วก็น้ำดื่มอคอฟฟีน่าพี่ซื้อมาทั้งหมดหกแพ็คเอ่อหกแพ็คนะครับ แพ็คหนึ่งจะมีเท่าไหร่สิบสองขวดเนาะ ก็จะเท่ากับหกคูณสิบสองนะต้องดูด้วยนะ หน่วยขายเราขายเป็นขวดถูกไหมครับ เท่ากับว่าเราซื้อมาทั้งหมดเนี่ยเจ็ดสิบสองขวด แล้วก็พิมพ์เจ็ดสิบสองเข้าไปนะครับ ส่วนมูลค่าซื้อนะครับ อันนี้ก็อย่างที่บอกเนาะ ดูที่ท้ายใบเสร็จได้เลยนะครับ อันนี้อาจจะซื้อมาที่แปดสิบหกบาท นะครับ โอ้โทษที แปดร้อยหกสิบบาทนะครับ อ่า อันนี้ซื้อมา หนึ่งพันสองร้อยสามสิบ บาท อันนี้ซื้อมาเจ็ดร้อยแปดสิบ บาทนะครับ อันนี้พี่ขออนุญาตใส่มั่วๆไปแล้วกันนะครับ อันนี้อาจจะ ประมาณเจ็ดสิบสองบาทคูณกับเท่าไหร่ดีนะ สามจุดห้า สองร้อยห้าสิบสอง บาทอ่าประมาณนี้ไอ้ตรงนี้เราไม่ต้องคำนวณนะครับ ชีวิตจริงก็คือเราดูที่ท้ายใบเสร็จได้เลยเนาะคนเดียวว่าตอนนี้พี่ไม่ได้ถือใบเสร็จไว้ในมือนะครับ ก็พอเราได้มาอย่างนี้แล้วปุ๊บเราก็ทำการกดตัดสต็อก แค่นี้ครับเรียบร้อยนะครับไอ้เจ้าตัวสต็อกทั้งหมดก็จะวิ่งมาที่นี่เห็นไหมครับ สิ่งที่เราซื้อทั้งหมดนะครับ ก็จะถูกมารวมอยู่ที่นี่ทั้งหมดเลย ง่าย ๆ แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับ หลังจากที่เรากดตัดสต็อกแล้วมันวิ่งมาใส่ที่ตรงนี้แล้วนะครับ อีกที่หนึ่งที่มันจะไปก็คือ Summary Buy อ่าหน้า Summary Buy เนี่ยครับอย่างที่บอกครั้งแรกเราซื้อเฉพาะ Fisherman Friend อย่างเดียวเห็นไหมครับ ครั้งที่สองที่เราซื้อก็คือมีทั้งหมดกี่รายการเนี่ยหกรายการนะครับ แล้วก็จำนวนต่างๆ ราคาที่เราซื้อต่างๆ มันก็จะมาโชว์ตรงนี้ อันนี้จะเป็นการเก็บประวัติการซื้อของเราไว้นะครับ ก็มันจะลงไปข้างล่างเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ในหนึ่งเดือนนะครับ สมมุติอันเนี้ยเราทำของเป็นชีตของเดือนแปดเป็นเอ่อเป็นไฟล์ของเดือนแปดเนาะ มันก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่หนึ่งเดือนแปดจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดเดือนแปดก็จะรันของมันลงมาเรื่อยๆนะครับ ต่อมานะครับ หน้าขายอ่าหน้าขายทีนี้ หน้าขายวิธีการทำงานกับหน้าขายก็คือเวลาที่มีลูกค้ามาในร้านนะครับ ก็จะเอาสินค้านะครับ เอามาวางกองอ่ะสมมุติก็ซื้อมาแบบนี้ อ่ะเขาซื้อมาสี่อย่าง ซื้อมาสี่อย่างนี้นะครับ สิ่งที่เราต้องทำครับ ก็แค่สแกนเข้าไปครับ มีเขาซื้ออะไรมาเขาเอาอะไรมาวางบนโต๊ะแล้วก็สแกนเข้าไปนะครับ อย่างแรกที่จะต้องรู้นะครับ การสแกนสินค้าจะต้องเป็นภาษาอังกฤษเท่านั้น สมมุตินะครับ พี่ลืมเปลี่ยนภาษาเนาะ มันเป็นภาษาไทยนะครับ เราสแกนเข้าไปปุ๊บ เห็นไหมครับ มันจะขึ้นเป็นตัวอักษรแปลกๆนะครับ น้องอาจจะมองไม่เห็นเนาะ มันเป็นภาษาไทยอยู่นะครับ แล้วก็ตรงนี้มันจะขึ้นว่ายังไม่มีในหน้าหลัก ซึ่งจริงๆมันมีนะ เพียงแต่ว่าเราลืมเปลี่ยนภาษานะครับ วิธีการแก้ไขก็ง่ายๆครับ ลบอันเก่าออกก่อนนะครับ แล้วก็เปลี่ยนภาษามันซะให้เป็นภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็สแกนใหม่ แค่นี้ครับง่ายๆนะครับ พอสแกนเสร็จแล้วปุ๊บมันก็จะขึ้นมานะครับ แล้วก็มีเจ้าตัวซุปเปอร์กาแฟหนึ่งซอง นะครับ มีหน้ากากอนามัยหนึ่งอันนะครับ มันก็จะมีบาร์ขายอย่างเงี้ยครับ แล้วก็แค่สแกนเข้าไป แค่นี้ครับ สแกนบาร์ขายเข้าไป Fisherman Friend หนึ่งซอง ก็สแกนเข้าไปนะครับ เสร็จแล้วนะครับ มันจะบอกว่าตอนนี้ลูกค้าซื้อไปทั้งหมด เก้าสิบสาม บาทนะครับ ให้แบงค์ร้อยมาทอนเจ็ดบาท ถ้ามันคิดตังค์ง่ายๆแบบนั้น ไอ้ตรงนี้เราไม่ต้องพิมพ์ก็ได้นะครับ เราตัดกดตัดสต็อกได้เลย ครับ อ่า ง่ายๆแค่นี้เห็นไหมครับ ต่อมาลูกค้าอีกคนนึงเข้ามาทีนี้คนนี้นะครับ เข้ามาแล้วก็มาซื้อน้ำดื่มอควาฟีน่านะครับ แต่ซื้อทีเดียว ห้าสิบ ขวดเลย นะครับ ปุ๊บ แทนที่เราจะยิงอย่างเงี้ยห้าสิบ ครั้งนะครับ แล้วก็ยิงครั้งเดียวนะครับ แล้วก็พิมพ์ตรงนี้ครับว่า ห้าสิบ เห็นไหมครับ มันก็จะขึ้นตรงนี้เป็น ห้าสิบ ขวดให้เลยอัตโนมัตินะครับ ง่ายๆเลย แล้วก็มูลค่าซื้อทั้งหมดคือ สามร้อย บาทเนาะ แล้วก็เรารับเงินมา สามร้อย บาทพอดี แล้วก็ไม่ต้องใส่แล้วครับ กดตัดสต็อกได้เลย อ่าก็ง่ายๆแบบนี้นะครับ ทีนี้ลูกค้าคนต่อไปอ่ะขออีกสักคนหนึ่งแล้วกันเนาะเขามาซื้อน้ำไปสามขวด แล้วก็สแกนน้ำไปสามขวดนะครับ แล้วก็มาซื้ออะไรอีกนะครับ ไอ้นี่เป็นหนึ่งแพ็ค ไอ้นี่อีกหนึ่งแพ็ค หน้ากากอีกสองห่อนะครับ แล้วก็ Fisherman's Friend อีกหนึ่งนะครับซุปเปอร์กาแฟอีกสิบ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อาจจะสแกนสิบครั้งอย่างนี้ก็ได้นะครับ หรืออ่ามีการซื้อถ่าน Panasonic เข้าไปอีกนะครับ แต่ว่าถ่านเนี้ยซื้อไปอีกสิบแพ็ค แต่โอ้ขี้เกียจยิงสิบครั้งทำไงดี อ่าสแกนเข้าไปนะครับ แล้วก็มาแก้ตรงนี้ครับ เป็นจำนวนนะครับ แก้เป็นสิบ แค่นี้เองครับ ง่ายๆ เห็นไหมครับ มันก็จะสะดวกในการทำงานเนาะ เสร็จแล้วเป็นเงินทั้งหมด หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ บาท ลูกค้าจ่ายมา สองพัน โอ้คิดตังค์ยากแล้ว แล้วก็ใส่ตรงนี้เข้าไป มันก็จะบอกว่าจะต้องทอนเงิน แปดร้อยห้าสิบหก บาทนะครับ แล้วเราก็กดตัดสต็อก เห็นไหมครับ การทำงานมันง่ายมากเลยนะครับ แล้วก็ลูกค้าคนต่อไปมาซื้ออะไรนะครับ สมมติมาซื้อโกโก้ไปสองกล่อง อ่า เราขี้เกียจพิมพ์มันก็ยิงไปสองทีก็ได้ครับ ก็แล้วแต่เราเนาะ จ่ายเงินพอดีกดตัดสต็อก เห็นไหมครับ สะดวกไหมครับการทำงานเนาะ ทีนี้ไอ้สิ่งที่เรากดเข้าไปทั้งหลายแหล่เนี่ยมันวิ่งไปที่ไหน อย่างแรกเลยนะครับ มันวิ่งมาตัดสต็อกตรงนี้ เห็นไหมครับ ยอดขายแต่ละครั้งนะครับ จะถูกวิ่งมาตัดสต็อกตรงนี้ทั้งหมดเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวพี่ให้ดูครับ เนี่ยครับ มันจะวิ่งมาตัดสต็อก ตัดสต็อก และตัวไหนที่ตัดสต็อกแล้วยอดเหลือน้อยนะครับ มันก็จะขึ้นว่าต่ำ แล้วก็จะมาโชว์ตรงนี้ให้เนาะ ก็จะประมาณนั้นนะครับ อ่ะทีนี้มีอย่างหนึ่ง อ่า อย่างหนึ่งที่พี่อยากจะบอกนะครับ เวลาที่มันมีเกิดกรณีที่ค่าคงเหลือเนี่ยมันเหลือศูนย์ เออไม่ใช่ ค่าคงเหลือมันเป็นค่าว่าง ช่องว่างๆอย่างนี้ ความหมายของมันคืออะไร ความหมายของมันก็คือสต็อกนะครับ ปัจจุบันเดิมเนี่ยมันยกมาที่เก้า แต่ว่ามีการขายไปสิบเอ็ดนะครับ ของมีอยู่เก้าขายสิบเอ็ดชิ้นได้ไหมครับ ไม่ได้ใช่ไหมครับ ขายไม่ได้นั่นแสดงว่าตอนนี้สต็อกมันติดลบ อ่า เราก็ต้องไปแก้ไขนะครับ แปลว่าตัวนี้เราอาจจะนับสต็อกผิดนะครับ จริงๆเนี่ยมันอาจจะมีสิบเก้าก็ได้ อ่า เราเอิญไปนับใหม่นะครับ แล้วก็ เอ้ย ของมันมีสิบเก้านี่หว่า แล้วก็ใส่สิบเก้าเข้าไปนะครับ อ่า ของจริงๆ ตอนนี้ในร้านจะเหลือแค่แปดนะครับ ไม่ใช่เหลือศูนย์นะ ไม่ใช่เหลือติดลบนะครับ ก็จะประมาณนั้น ก็ทีนี้นะครับ นอกจากที่ไอ้เจ้าตัวไฟล์นี้นะครับ มันจะทำการตัดสต็อกตรงนี้ให้แล้วเนี่ย มันก็จะบอกว่าวันนี้นะครับ เรามียอดขายทั้งหมดเท่าไหร่นะครับ สมมุติวันนี้ทั้งวันเนี่ยเราขายเสร็จหมดแล้วนะครับ มันก็จะบอกว่ายอดขายวันนี้คือ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บาทนะครับ แล้วก็ไอ้ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บาทเนี่ยเป็นกำไรอยู่ ห้าร้อยหนึ่งบาทห้าสิบ สตางค์นะครับ มันก็จะคำนวณให้เราตรงนี้นะครับ วันนี้คือตอนประมาณสัก สองทุ่มนะครับ สองทุ่มของวันที่ ยี่สิบสอง เดือนแปด เราต้องการจะปิดร้านแล้วนะครับ แล้วก็เอาตัวนี้ครับไปจดไว้ในสมุดบัญชีของเราว่ายอดขายของวันนี้คือ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บาท ในช่องของกำไรก็เขียนเลย ห้าร้อยหนึ่งบาทห้าสตางค์ ซึ่งไอ้ยอดของกำไรเนี่ยครับ เดี๋ยวพอมันบวกกันเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ย มันจะถูกเอาไปคำนวณ เอ่อ อยู่ที่ตอนจ่ายภาษีนะครับ เราใช้กำไรในการคิดภาษีนะ เราไม่ได้ใช้ยอดขายนะครับอ่ะทีนี้ หลังนอกจากที่มันจะมาโชว์ตรงนี้แล้วมันไปโชว์ตรงไหนอีกนะครับ มันมาโชว์ตรงนี้ครับ summary sale เห็นไหมครับ ทุกครั้งที่มีการขายนะครับมันก็จะบันทึกต่อข้างล่างลงไปเรื่อยๆนะครับ อย่างเนี้ย ล่าสุดที่เราขายก็คือโกโก้แค่สองกล่องใช่ไหมครับ มันก็จะมาต่อท้ายต่อลงไปต่อลงไปเรื่อยๆนะครับ พอเปลี่ยนวันปุ๊บวันที่ตรงนี้ก็จะเปลี่ยนนะครับ เป็นวันที่ ยี่สิบสาม เดือนแปด ยี่สิบสี่ เดือนแปด ยี่สิบห้า เดือนแปด ไล่ลงไปเรื่อยๆนะครับ ไม่สิ้นสุดนะครับ พอจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด เดือนแปดนะครับ หรือ สามสิบเอ็ด สิงหาคมนะครับ เราก็ทำการปิดร้านใช่ไหมครับ เดิมที่เราปิดร้านเนี่ยเราก็ปิดร้านปกติก็คือตรงปิดยอดนะครับ สมมุติวันนี้วันที่ ยี่สิบแปดนะเราขายเสร็จแล้วกดปิดยอดตรงนี้นะครับ ปิดยอดวันนะพอเราแต่อย่าลืมนะครับ จดยอดขายจดกำไรให้เรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วไปปิดยอดขายนะครับ ปิดยอดขายของวันนี้ พอเรากดปิดยอดขายปุ๊บมันจะดึงนะครับ ตัวเลขยอดคงเหลือเดิมนะครับ จะกลายเป็นยอดยกมาของวันนี้นะครับ แล้วมันจะบอกว่ามีประมาณสีต็อกเอ่อสต็อกที่มีสินค้าต่ำอยู่กี่รายการนะครับ สมมุติว่าพรุ่งนี้เราจะไปแมคโครเนาะเราก็ มาที่นี่ได้ครับ กดคลิกขึ้นมานะครับ แล้วก็ตรงนี้ครับสั่งปริ้นได้เลยนะครับ สั่งปริ้นเสร็จแล้วก็ถือไอ้ใบนี้ครับ เพราะจริงๆมันอาจจะมีหลายรายการเนาะ ถือไอ้ใบนี้ไปที่ร้านค้านะครับ ไปที่แมคโครโลตัสแล้วก็ไปหาซื้อ ซึ่งมันจะบอกว่าตอนนี้สินค้าที่เหลือต่ำมีกาแฟซูเปอร์ชนิด ห้าสิบ ซองนะครับ อาจจะเป็นแพ็คใหญ่เนาะ เหลืออยู่แค่ เจ็ด แพ็คนะครับ เราขายดีเนาะ สมมุติเราขายได้วันละ สอง แพ็ค สาม แพ็คอะไรเงี้ย เราอาจจะซื้อไปสัก สิบ แพ็คนะครับ ซื้อไปเติมที่ร้าน อันนี้แล้วแต่เรานะครับ เราพิจารณาเองได้เลยนะ ทีนี้จะสังเกตว่าตรงนี้นะครับ โอวัลติน ตัวนี้นะครับ สต็อกเป็นศูนย์เห็นไหมครับ สต็อกเป็นศูนย์ แต่มันไม่ alert ทำไมถึงไม่ alert เพราะว่าเราไม่ได้ control สต็อกขั้นต่ำ อ่า เราไม่ได้ control สต็อกขั้นต่ำ หากเราต้องการจะ control สต็อกขั้นต่ำ เราก็แค่ใส่ตรงนี้เข้าไปครับ เราต้องการมีสิบ นะครับ มันก็จะโชว์ว่าต่ำ ตรงนี้ก็จะเพิ่มเป็นสองรายการนะครับ ไอ้ตัวนี้อยากจะ control ไหมครับ หนองโพรสช็อกโกแลตนะครับ เราอยากจะ control สต็อกขั้นต่ำ แล้วก็เปลี่ยนตรงนี้ครับ สมมุติเราอยาก control ไปที่ ห้า แพ็คก็พอนะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะโชว์ว่าตอนนี้สต็อกต่ำกว่า ห้า แพ็คนะครับ เพราะว่ามันมีอยู่ ศูนย์ แพ็คนั่นเอง นะครับ ก็จะประมาณนี้เนาะ วิธีการใช้งานการ control สต็อกขั้นต่ำนะครับ แล้วก็มาคลิกตรงนี้ครับ มันก็จะมาโชว์ตรงนี้ มีทั้งหมด สาม รายการแล้วนะครับ ที่สต็อกต่ำ แล้วก็แต่ละรายการปัจจุบันในร้านเหลืออยู่เท่าไหร่เนาะ มันก็จะช่วยในการตัดสินใจเวลาเราไปเดินแมคโคร จะไม่เดินแบบก่งก้งนะครับ เดินหาว่าจะซื้ออะไรดีนึกไม่ออกนี่ครับ เอาชิ้นเนี้ยปริ้นแล้วก็ถือไปเลยครับที่แมคโคร ใช้งานง่ายมากนะครับ ในส่วนของการ summary sale นะครับ มันก็จะมาโชว์ตรงนี้ทั้งหมดนะครับ อย่างที่บอกเมื่อสักครู่เนาะ ทีนี้นะครับ สมมติวันนี้เป็นวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมแล้วนะครับ แล้วก็ปิดเดือน อ่า เมื่อกี้นะครับที่เรากดปิดยอดตรงนี้นะครับ คือการปิดวันนะครับ ปิดวันมันจะมาโชว์อยู่ที่ Sales Stat ตรงนี้เห็นไหมครับ วันที่ ยี่สิบสอง ที่เรากดไปเมื่อสักครู่นะครับ มันจะบอกว่าเราขายอะไรไปบ้าง ซึ่งยอดขายตรงนี้ครับ มันจะเป็นวันที่หนึ่ง วันที่สอง วันที่สาม วันที่สี่ ที่ห้า ที่หก ที่เจ็ด ไล่ไปทางขวาจนถึงวันที่ สามสิบ เอ็ด นะครับ แล้วมันจะรวบรวมนะครับ ยอดขายทั้งหมดของวันที่ สามสิบเอ็ดอ่ะโทษทีของเดือนสิงหาคมนะครับ ยอดขายทั้งหมดของเดือนสิงหาคม มันจะรวมมาให้หมดเลยว่า เดือนนี้เราขายอะไรดีขายอะไรไม่ดีนะครับ เราจะได้ใช้ตัวนี้ครับในการที่จะเอาไปคำนวณ หรือว่าไปวิเคราะห์การขายของเราว่าเอ้ยเราอาจจะต้องเพิ่ม minimum stock หรือเปล่า อย่างเช่น น้ำดื่มของคอฟฟีน่านะครับ โอ้สมมุตินะ ขายดีมากเลยนะครับ ขายได้ตั้ง ห้าสิบสี่ ชิ้นทั้งเดือนนะ ห้าสิบสี่ ชิ้น ขายดีมากต้องการที่จะเก็บสต็อกมากขึ้นนะครับ เราก็กลับมาแก้ที่หน้านี้ครับ ไอ้เจ้าน้ำดื่มคอฟฟีน่าเล็กเนี่ยเราทำสต็อกขั้นต่ำไปแค่ สิบ มองว่าไม่พอแล้ว น่าจะต้องเก็บไว้สัก สามสิบ แล้วก็ใส่ สามสิบ พอใส่ สามสิบ ปุ๊บเกิดอะไรขึ้น ตัวนี้ก็เลยโชว์ว่าต่ำไงครับ เพราะสต็อกปัจจุบันมันเหลือแค่ ยี่สิบเก้า เวลาเรากดตัวนี้ปริ้นมา มันก็จะโชว์ตัวนี้มาด้วย คอฟฟีน่าเล็กเห็นไหมครับ มีอยู่แค่ ยี่สิบเก้า ขวดนะครับ แล้วก็ต้องไปซื้อมาเติมแล้ว เพราะว่าสต็อกมันต่ำกว่านะครับ เดิมเราใส่แค่ สิบ ถูกไหมครับ เดิมเราใส่สต็อกขั้นต่ำเนี่ยแค่ สิบ นะครับ แต่พอเรามาดูยอดขายตรงนี้บอกว่าโอ๊ยมันขายดีนี่หว่า มันควรจะเพิ่มจาก สิบ มาเป็นสัก สามสิบ ไหมอ่า แล้วก็มาเปลี่ยนตัวนี้เป็น สามสิบ มันก็จะบอกว่าอ่ะถ้าจะเปลี่ยนเป็น สามสิบ นะ งั้นคุณต้องซื้อเพิ่มแล้ว เพราะสต็อกเหลือแค่ ยี่สิบเก้า นะครับ ก็ง่ายๆแค่นี้เนาะ ทีนี้นะครับ สมมุติว่าวันนี้เป็นวันที่ หนึ่ง กันยายนนะครับ เราต้องการที่จะ ขึ้นต้นเดือนใหม่นะครับ สิ่งที่พี่แนะนำนะครับ ปิดไฟล์นี้ไปก่อนนะครับ แล้วก็จะสังเกตอันนี้คือไฟล์ที่พี่ทำงานนะครับ พี่มีการเก็บ record ไปแล้ว เดือน เจ็ด กับเดือน แปด อ่า เดือนโทษที อันนี้พี่ปิดไปก่อน สมมุตินะครับ พี่มีตั้งแต่เดือน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ต่อมาจะเป็นเดือน แปด นะครับ วิธีการนะครับ ให้ทำการ Copy ไฟล์นี้ครับ โดยการกด Ctrl C นะครับ เสร็จแล้วก็กด Ctrl V มันจะออกมาเป็นไฟล์ใหม่นะครับ ไฟล์ใหม่อย่างนี้เลยนะครับ เป็นการ Copy ไฟล์ออกมานะครับ แล้วก็คลิกขวาครับ แล้วก็ Rename เปลี่ยนชื่อมันครับ เปลี่ยนชื่อมันเป็นเดือน August เอ ยู จี สองศูนย์สองหนึ่ง แค่นี้ครับ เราก็จะสามารถเก็บ record ไว้ได้นะครับ ส่วนในตัวนี้นะครับ จะเป็นไฟล์ที่เราใช้ทำงานสำหรับเดือนกันยายนต่อไปใช่ไหมครับ แล้วก็คลิกเข้ามานะครับ สิ่งที่เราจะต้องทำนะครับ ก็คือให้มาที่เมนูนะครับ แล้วก็มากดตรงนี้ครับ ล้างประวัติซื้อขายนะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่กดล้างประวัติซื้อขายนะ แล้วเรามีการขายเพิ่มขึ้นใช่ไหมครับ ไอ้ตรงเนี้ยมันจะรันต่อครับ เป็นวันที่ หนึ่ง เดือน เก้า สอง เดือน เก้า สาม เดือน เก้า ยอดตรงนี้มันก็จะรวมต่อไปอีกนะครับ ซึ่งมันจะไม่สะท้อนกำไรและขาดทุนของเดือน แปด นะครับ เพราะว่าชีตเนี้ยเราต้องการจะให้มันเป็นเฉพาะของเดือน แปด เท่านั้น และตอนนี้เราต้องการจะล้างข้อมูลทั้งหมดและเริ่มวันที่ หนึ่ง เดือน เก้า นะครับ ดังนั้นเราต้องการจะล้างข้อมูลตรงนี้ อย่าไปลบนะครับ อย่าไปทำอย่างนี้นะ ไม่ได้นะครับ ลบตรงนี้สูตรหายหมดเลยนะครับ ห้ามนะครับ สิ่งที่ต้องทำคือมาที่เมนูครับ แล้วกดล้างประวัติซื้อขาย พอเรากดล้างประวัติซื้อขายแล้วปุ๊บ มันจะล้างข้อมูลทุกอย่างนะครับ เนี่ยครับ จะสังเกตว่าเนี่ยครับ ประวัติซื้อขายตรงนี้หายหมดเลยที่เรามีเมื่อสักครู่นะครับ แล้วตรงนี้จะขึ้นว่า start start แปลว่าการเริ่มต้นเนาะ เนี่ยหายหมดเลยครับ ขึ้นว่า start sales stat ก็เหมือนกันครับ หายหมดเลยครับ แล้วขึ้นว่า start แสดงว่าตอนนี้ไฟล์ตัวนี้ถูกล้างนะครับ ถูกชำระบาปเสร็จหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเป็นการขายของเดือนอะไรนะ กันยาต่อไปเท่านั้นเองนะครับ อ่ะทีนี้เดี๋ยวเราลองสแกนขายเดือนกันยาเข้าไปนะครับ ซึ่ง สมมติปึ๊บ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 ขายไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัดสต็อก นะครับไอยอดที่เราทำทั้งหมดนะครับ ก็จะมาโชว์ตรงนี้เห็นไหมครับ เราขายไปทั้งหมด สอง รายการจำนวน ห้า ชิ้นนะครับ เป็นเงินเท่านี้บาทนะครับ มันก็จะ accumulate อย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะครับ สมมติมีการขายเพิ่มขึ้นอีก ขอขายสักทีแล้วกันนะครับ จะได้เห็นภาพชัดๆตัวนี้นะครับ ขายอะไรดีขายน้ำแล้วกันวันนี้ พี่เป็นผู้ชายขายน้ำนะขายไปสักเท่าไหร่ดียี่สิบขวดนะครับ แล้วก็ น่าจะขับรถมาเหนื่อยนะครับ กินกาแฟไปอีก นะครับ กินกาแฟไปอีก ยี่สิบแก้วสมมุติซื้อไปยี่สิบสองนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะแล้วก็กดตัดสต็อก เห็นไหมครับ เสร็จแล้วนะครับ มันก็จะมาโชว์ที่นี่ครับเนี่ยเห็นไหมครับ ขึ้นมาใหม่ตรงนี้ นะครับ ซึ่งตรงนี้วันที่เนี่ยมันเป็นวันที่วันที่เราทำการตัดสต็อกนะครับ ดังนั้นถ้าเป็นของวันที่หนึ่งเดือนเก้าตรงนี้ก็จะโชว์วันที่หนึ่งเดือนเก้านะครับมันเป็นสูตรนะครับ อัตโนมัติทั้งหมดเลยนะครับ เราไม่ต้องไปพิมพ์วันที่ทุกวันนะครับ เพียงแต่ว่า ตรงนี้วันนี้วันนี้นะครับ มันบังเอิญเป็นวันที่ยี่สิบสองเดือนแปดนะครับ มันก็เลยบันทึกเป็นวันที่ยี่สิบสองเดือนแปดเนาะ ทีนี้ในส่วนของ Sales Stat นะครับ เห็นไหมครับ ยอดขายมันก็จะเป็นยอดขายที่เริ่มต้นใหม่นะครับ ของเดือนเก้านะครับ ก็จะเหลือแค่จากเมื่อกี้กี่พันจำไม่ได้แล้วนะครับ ก็เหลือสามร้อยบาทที่เพิ่งขายวันนี้เป็นวันแรกเนาะ มันก็จะ accumulate อย่างเงี้ยครับไปเรื่อยๆ ซึ่งนะครับพอหมดวันนะครับ สิ่งต้องทำนะครับ ขอ รี retraining อีกทีหนึ่งแล้วกันเนาะ เวลาหมดวันปุ๊บเราก็แค่กดปิดยอดตรงนี้ครับ กดปิดยอดที่หน้า Inventory Control นะ กดปิดยอดปุ๊บ ยอดขายก็จะหายไปเห็นไหมครับ ทุกอย่างจะหายไปหมดเลยนะครับ เนี่ยหายหมดเลย หายหมดเลยเห็นไหมครับ สิ่งที่มันจะโชว์ก็คือยอดตรงนี้นะครับ จะยังอยู่นะครับ ยอดขายที่ accumulate เพราะเดี๋ยววันนี้วันที่หนึ่งเดือนเก้าใช่ไหมพอวันที่สองเดือนเก้ามันก็จะต่อท้ายลงมาครับ มันจะยังไม่หายเนาะ ในส่วนของตรงนี้มันก็จะคำนวณให้นะครับ แล้วก็จะเอาของวันที่หนึ่งเดือนเก้าเนี่ยมาโชว์ตรงนี้ พอเราปิดสต็อกของวันที่สองเดือนเก้านะครับ เดี๋ยวมันก็จะมาโชว์ตรงนี้เป็นวันที่สองเดือนเก้า สามเดือนเก้า สี่เดือนเก้าเงี้ยไปเรื่อยๆนะครับ ก็ง่ายๆเพียงเท่านี้นะครับสำหรับการใช้งานตัวไฟล์ Excel สำหรับการขายสินค้าร้านโชห่วยนะครับ หากน้องๆนะครับ สนใจก็ติดต่อมาได้ที่ ไลน์ พี่หนึ่ง First One นะครับ หรือหากจะลองทำเองนะครับ เดี๋ยวไปดูที่ท้ายคลิปนะครับ ที่มีทิ้งวิธีการทำไฟล์นี้ไว้ให้นะครับ ก็จะเป็นหลักการคร่าวๆในการไม่ใช่หลักการคร่าวๆดิ หลักการในการทำสูตรต่างๆสำหรับไฟล์นี้นะครับ แต่ส่วนการตกแต่งหน้าตาอะไรเงี้ย น้องไป modify ได้เองเลยตามใจชอบนะครับผม โอเค ก็อย่าลืมนะครับ หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะครับ แล้วก็แชร์คลิปนี้ไปให้กับเพื่อนของเรานะครับ แชร์ไปให้กว้างๆเลยนะครับ เผื่อพี่ขายไฟล์ได้พี่จะได้มีเงินนะครับมาซื้อกาแฟนะครับ อดหลับอดนอนทำคลิปให้เราดูกันต่อไปนะสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ